อาจจะมีน้อยแต่ไม่ขอให้มีมากมายมีแค่พอดีมีแค่พอใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจคนดีมีใจแล รักกันตลอดไปด้วยใจใจที่หวังดีปวนใจแล้วหนาวยังักแค่ไหนเมื่อมีรักใจฉันเปอะไรควากอยู่ในความรักอาจจะเหมือนวันี่าไม่ได้ ตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้ละตอนนี้ไรวันทายอันนี้ how can break you live yeah and you แล้วเลิก break now แล้ and you you บนเนินกำงานมีอยู่บนเนินทุกคนแล้วก็กำลังถือกล้องไลหล <Okay. S 3> <c oughs> แล้วก็แบบจะลงเนินแล้วไ,ไปที่ไห ไม่นะจับนะนะโนะชอบนะคะ t h จริงอ่ะต้องไม่ช่วยต้องให้เลื่อนลมแล้วม yeah. e> ันถึงจะตลกต้องทำได้จริงไม่เสียายนะจริง

นี่พี่พี่นี้นะโทรศัพท์ได้ได้ตามเยอะตามเยอะอยู่แล้วชองปติงพี่ติ้เดี๋ยวปติง is what do you mean จริง nickname จริงจริงที่ว่าอ h i n k อ n g ่ nickname อ่ nickname ป้าพี่ป้ติงพี่ปาเต่งพี่แน็พี่แน็ what พี่แน็นุงแน็น้องแน็